แพรรี่เคยโดนเพจข่าวปลดโพสต์แขวะตลอดครับ ไม่รู้จักเพจข่าวปลดคือเพจอะไรกูไม่รู้จักอ่ะไม่ดังใช่ไหมล่ะไม่มีชื่อเสียงใช่ไหม หรือยังไง เป็นเพจที่มีคนติดตามหลักสิบคนอย่างเงี้ยเหรอแล้วแขวะไปจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินไม่มีใครรู้จักจะมีประโยชน์เหรอวะเพจปลดอะไรเนี่ยอะไรอ่ะปลดอะไรอ่ะ ไม่มีประโยชน์อ่ะถ้าไม่มีประโยชน์กูไม่คุยด้วยอ่ะนะเสียเวลาคือคนที่จะคุยกับกูควรจะต้อง มีชื่อมีเรียงมีเสียงมีนามอะไรหน่อยนะ แล้วกูก็ไม่รู้จักด้วยปลดอะไรปลดทุกข์เหรอปลดขี้เหรอหรือปลดอะไรปลดเปลื้อง ปลดอะไรอ่ะ ปลดปล่อย ปลดปล่อยความปัญญาอ่อนอย่างนี้เหรอปลดอะไรอ่ะ แล้วจะดีเบตกับอะไรอ่ะดีเบตกับกูเรื่องอะไรกูไม่เห็นพูดมาเลยเนี่ยอยากจะดีเบตกับกูแต่ไม่พูดมาว่าเรื่องอะไรแล้วกูจะรู้เลยไหมเนี่ยก็จะคุยเรื่องอะไรล่ะก็พูดมาก่อนสิ อ๋อข่าวปลดอ๋อก็คือข่าวปลดก็คือปลดจริงๆเลยมึงก็ยังไปติดตามมันได้เนาะ ข่าวปลดมันก็พูดอยู่แล้วว่าตอหลดตอแหลนะมึงก็ยังไปติดตามมันอีก ที่คนติดตามเป็นแสนนี่เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยกูอยากจะรู้มากเลย ทำไมต้องใช้ทองคำครับเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
แค่นั้นเลยว่าทำไมต้องใช้ทองคำเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้ ถ้าทองม้วนห่อเจดีย์ได้กูก็จะรับทองม้วนนะกูไม่รับทองคำกูจะให้มึงซื้อเป็นปี๊บๆมาให้กู แต่มันทำไม่ได้ไงกูก็เลยใช้ทองคำแทน และอย่าบอกแล้วมึงไม่ต้องมาถามกูนะว่าทำไมต้องใช้ทองเหลือง เพราะทองเหลืองมันดำมันต้องคอยเอาคนเนี่ยปีนขึ้นไปขัดทองเหลืองให้มันเงา กูเลยใช้ทองคำเพราะทองคำมันไม่ดำทองแดงก็ไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า ทองแดงก็ดำนะกูจะบอกให้เงินก็ดำ กูเลยใช้ทองคำเพราะมันเงาทองตลอดเวลา จบนะ จบเลยแค่นี้ ฝากไว้ด้วย เรือนจำกลาง ไกลจากคนไม่ดีจนลูกบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนคบหนูแล้วแม่เป็นเพราะแม่ขอไม่ใช่เป็นเพราะมึงขอจะเป็นเพราะสันดานลูกมึงเอง แสดงว่าเมื่อลูกมึงเนี่ยเลือกแต่จะคบแต่คนชั่วๆไงมึงบอกให้มันเนี่ยเลิกคบกับคนไม่ดีแล้วมันเลิกคบกับคนไม่ดีได้มันบอกว่ามันไม่มีเพื่อนแสดงว่ามันไม่คิดจะเลือกคบคนดีเลยมันเลือกแต่คบคนชั่วๆเร็วๆเนี่ย พอเวลาคนชั่วๆเร็วๆเดินออกไปมันเลยไม่มีเพื่อนไง มึงอะทำถูกแล้ว ลูกมึงอะควรจะกลับทัวกลับใจใหม่ กูงงกับลูกมึงมากไม่มีเพื่อนคบ โอ้ยเป็นที่สันดานลูกมึงแล้วไม่เกี่ยวกับการเจริญเมตตาของมึงแล้ว พรุ่งนี้มาระยองใช่จ้า นะ หลับบ้างก็ได้พักผ่อนหน่อย หลับหน่อยหลับนิดนึงพักนิดนึงเหอะ ตื่นบ่อยแล้วเกินตื่นจะไม่นอนแล้วพวกมึงเนี่ย ตื่นแล้วเพ้อเจ้อหลับบ้างก็ได้บางทีมึงหลับกันสักนิดนึงก็ดีนะไม่ต้องตื่นตลอด24ชั่วโมงหรอกมึงต้องมีเวลาในการพักผ่อนบ้างนะ เวลามึงด่ากูเนี่ยมึงจะตื่นตลอดเวลาไม่ได้นะมึงต้องหลับบ้างหลับนิดนึงเนาะหลับบ้างเถอะ ล่าสุดนี่กูเป็นคนตื่นทองนะ ตื่นทองเพราะจะเอาทองคำเนี่ยไปหุ้มเจดีย์คนตื่นทอง ไหนๆก็ตื่นละตื่นทองหน่อย ใครต้องการจะร่วมบุญทองคำกับกูเนี่ยที่เป็นคนตื่นทองเนี่ยนะทองคำหนัก1 กิโลกรัมตอนเนี้ยทองคำมันได้ครบแล้ว แต่กูยังรับบริจาคอยู่เพราะกูต้องการให้หลวงพ่อเนี่ยเอาเงินไปทำประโยชน์ต่อไป มึงรู้ไหมปีปีหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเอาเงินที่คนบริจาคไปทำประโยชน์สร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์ดูแลผู้ป่วยดูแลเด็กยากไร้กำพร้าดูแลสัตว์ยากไร้ หลวงพ่ออินทวายนะดูแลมากมาย ทองคำ1 กิโลเนี่ยได้แล้ว ส่วนที่เหลือกูจะเอาเงินสดไปถวาย กูแจ้งไว้ทราบตัวนี้นะ1 กิโลเนี่ยครบแล้วที่เหลือจะเป็นเงินสดแต่กูยังไม่เปิดเผยตัวแรกกูจะเปิดเผยวันที่29 ธันวาเราจะไปถวายทองคำ1 กิโลด้วยกันกับหลวงพ่ออินทวายสวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3เวลาช่วงเช้า1ทองคำ1 กิโลบวกเงินสดเท่าไหร่ยังไม่บอกกูจะเซอร์ไพรส์ วันนั้นใครต้องการร่วมบุญให้ทักไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม S A T U @ สาธุแล้วมันจะมีเมนูด้านล่างเมื่อเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วให้กดตัวสร้างเจดีเป็นรูปเจดีนะทองคำ กดเข้าไปเลขที่บัญชีจะเด้งขึ้นมา ตามนี้นะ ทำบุญได้เลยร่วมกัน คนตื่นทอง ทำไมต้องเคาะ3 ทีเอาให้หมาถามจ้ะ เคาะทีเดียวหมาไม่ถามไงเคาะ3 ทีหมาเลยถาม ทีหนึ่งนะใครต้องการร่วมบุญทองคำ1 กิโลกรัมถวายวัดป่านาคำน้อย บวกกับเงินสดที่เหลือคือเงินสดส่วนเกินจากทองคำคือปัดไปเป็นเงินสด ถวายทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนตรงเข้าวัดทุกอย่างเข้าวัด ไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งนั้นยืนตาม statement โอนเท่าไหร่กูโอนเท่านั้นยอดเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้น ไม่มีกักไม่มีเก็บแล้วโอนออกครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีโอนออกยอดอื่น โอนออกครั้งที่1จะเป็นโอนออกซื้อทองคำโอนออกครั้งที่2จะเป็นโอนออกตรงเข้าวัด เพราะนั้นรอบนี้จะมีการโอน2อันโอนแรกคือซื้อทองคำ1กิโลกรัม ซื้อจากร้านหัวเส้งเฮงมีใบเสร็จมีบิลยืนยันทั้งหมด แล้วอันที่2โอนตรงเข้าบัญชีวัดหลังจากเหลือจากซื้อทองคำแล้ว ตามนี้นะเราจะไปถวายวันที่29ธันวาเวลาเช้าที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3เตรียมตัวเลยไปกันเยอะๆไปเป็นสักขีพยานว่ากูถวายจริง ใครต้องการร่วมบุญทักไปเพิ่มเพื่อนไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เข้าไปจะมีเมนูกดเรื่องเมนูบัญชีสร้างทองคำ JD แล้วจะดีดขึ้นมาเป็นเลขที่บัญชีให้โอนเข้าไปในบัญชีนั้นจบ ตามนั้น ใครจะทำก็ทำไม่ทำไม่ต้องทำ ทำแล้วมีปัญหามากอย่าสารแนมาทำ ไม่ต้องวุ่นวาย กูไม่ได้บังคับมึงนะกูไม่ได้ล่อลวงล่อหลอกมึงนะ มึงจะทำมึงต้องทักมาขอกูนะกูถึงให้ ไม่ใช่ว่ากูไปส่งให้มึงส่วนตัวไม่มีนะมึงอยากทำมึงต้องทักถึงจำเป็นส่งให้แล้วการส่งให้ก็เป็นข้อความอัตโนมัติ ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา